สวัสดีครับ สำหรับคลิปนี้ผมก็จะมาแนะนำโปรโมชั่นดีๆของโรงพยาบาลวิมุตนะครับผม ตรงนี้ผมก็ทราบข่าวมาจากทางทีวีนะครับ ก็คือรายการ รายการหนึ่งนะครับทางทีวีก็คือพอดีไปรับได้รับฟังมาก็เลยมาแจ้งกันครับ ก็คือว่า โปรโมชั่นเขาจะมีสองตัวนะครับ ก็คือว่าเป็นโรงพยาบาลวิมุตก็คือจับมือกับสี่ร้านดังนะครับ สร้างปรากฏการณ์ใหม่ครับ ของหวานไกลเบาหวานก็คือตัวนี้จะเป็นสำหรับอาหารสำหรับคนผู้ที่เป็นเบาหวานนะครับ หรือจะเป็นคนธรรมดาทั่วไปก็สามารถรับประทานได้นะครับ ตรงนี้ถ้าใครอยากจะลองดูว่ามันเป็นอย่างไรนะครับ ตรงนี้ก็ก่อนอื่นเลยก็คือ แอดไลน์ไลน์แอดของโรงพยาบาลนะครับ ชื่อว่า ไลน์แอดวิมุต Hospital นะครับผม ตัวนี้ก็ add ตามนะครับ ก็คือจะมีเดี๋ยวผมจะทิ้งไลน์ไว้ก็ได้ครับไลน์แอดไว้ก็ได้ครับ หรือว่าจะ search ก็ได้นะครับผมตรงส่วนนี้ก็เดี๋ยวเราเข้าไปดูกันครับรายละเอียดเป็นยังไง ก็คือเมื่อ add ไลน์แอดเรียบร้อยนะครับ ก็จะมีเมนู ที่โชว์อยู่ด้านล่างนะครับ ก็จะมีโปรโมชั่นตัวที่หนึ่งก็คือเช็คเบาเอ่อเช็คความเสี่ยงเบาหวานฟรีนะครับ ตรงส่วนนี้เป็นตัวแรกนะครับ แล้วก็ตัวที่สองคือรับฟรีเมนูพิเศษจากร้านดังนะครับ ตามที่ผมแจ้งไปว่าอาหารของผู้ที่เป็นเบาหวานไกลเบาหวานนะครับ ชื่อชื่อสโลแกนเขาคือว่าของหวานไกลเบาหวานนะครับ ตรงส่วนนี้ก็คือว่าปรับสูตรใหม่ให้คุณเบาใจกินได้อย่าง happy นะครับ ก็คือรับฟรีตั้งแต่ วันนี้ถึง สามสิบเอ็ด ธันวาคม สองห้าหกสี่ นะครับ หรือคนที่ไม่เป็นเบาหวานก็สามารถรับประทานได้ครับ ก็คืออยากจะรู้ว่าเป็นยังไงอาหารเป็นยังไงเขาจะมีเมนูทั้งสี่เมนูให้เราเลือกแล้วครับ แต่ว่าเราต้อง คลิกทำแบบสอบถามก่อนนะครับ เดี๋ยวเราไปดูขั้นตอนกันครับ ผมจะพาเข้าไปเลย ก็คือ add ไลน์แอดเสร็จแล้วเราก็กดที่เมนูด้านล่างนี้ครับ รับฟรีเมนูพิเศษนะครับ จากร้านดังคลิกเข้าไปเลยครับผม ครับ เมื่อคลิกเข้ามานะครับ ก็จะมีแบบสอบถามนะครับ ลงทะเบียนตอบแบบสอบถาม เพื่อรับของหวานไกลเบาหวานนะครับ ฟรี และสิทธิ์ในการตรวจเช็คฟรีนะครับ ตรงนี้ก็จะมีวัตถุประสงค์ก็คือว่า ตามวัตถุประสงค์ของท่านในฐานะผู้ขอใช้บริการหรือขอสิทธิ์เพื่อรับของหวานไกลเบาหวานนะครับฟรีตั้งแต่วันที่ สิบ ถึง สามสิบเอ็ด ธันวาคม สองห้าหกสี่ นะครับ สิทธิ์ในการตรวจเช็คแบบไม่มีค่าใช้จ่ายนะครับ แล้วก็รับสิทธิ์ตั้งแต่ สิบ ถึง สามสิบเอ็ด ธันวาคม สองห้าหกสี่ นะครับผม ก็คือว่าวงเล็บไว้ว่าใช้สิทธิ์ได้จนถึง สามสิบเอ็ด มกราคม สองห้าหกห้า นะครับ ตรงส่วนนี้ แล้วก็ โดยเราจำเป็นจะต้องสอบถามข้อมูลสุขภาพของท่าน เพื่อเป็นข้อมูลขั้นพื้นฐานนะครับสำหรับการเสนอในการบริการด้านสุขภาพนะครับ เพื่อ ให้ตรงกับความต้องการโดยปฏิบัติตามนโยบายความเป็นส่วนตัว โดยท่านสามารถคลิกอ่านนโยบายคุ้มครองข้อความส่วนตัวได้ที่ตัวนี้ครับ จะมีลิงก์มานานนะครับ ส่วนส่วนนี้ก็ พี่ๆคนไหนสนใจก็คลิกลิงก์เข้าไปอ่านได้นะครับ ตรงจะเป็นเงื่อนไขนโยบายคุ้มครองนะครับผม แล้วก็ตรงส่วนนี้ผมขอข้ามไปเลยครับ ก็ไปที่กรุณากดความยินยอมเพื่อลงทะเบียนรับของหวานไกลเบาหวานฟรี แล้วก็สิทธิ์ในการตรวจเช็คฟรีนะครับ เรากดยินยอมครับ แล้วก็กด คลิกถัดไปได้เลยครับผม เมื่อเมนูถัดมานะครับ คลิกถัดไปเรียบร้อยแล้วก็จะเจอ กรุณากรอกข้อมูลเพื่อรับ ลงทะเบียนรับของหวานไกลเบาหวานฟรี แล้วก็สิทธิ์ในการตรวจเช็คฟรีนะครับ ตรงนี้ แล้วก็เงื่อนไขก็จะมีเงื่อนไขครับ เงื่อนไขการได้รับสิทธิ์ของหวานไกลเบาหวานจะและสิทธิ์ตรวจเช็คฟรีมูลค่า สองพันห้าร้อย บาทนะครับ ตรงส่วนนี้ แล้วก็ข้อหนึ่งก็คือต้องแอดไลน์แอดนะครับของวิมุต Hospital แล้วก็กรอกข้อมูลในหน้าแบบสอบถามกิจกรรมนี้เท่านั้นนะครับ แล้วก็สองก็คือว่าของหวานที่ร่วมรายการมีจำนวนทั้งหมด สองพัน สิทธิ์นะครับ ก็คือ สองพัน สิทธิ์แล้วก็อาจจะปิดเลยนะครับ ตรงนี้ แล้วก็สามก็คือระยะเวลาการลงทะเบียนรับของหวานไกลเบาหวานฟรีตั้งแต่วันที่ สิบ ถึง สามสิบเอ็ด ธันวาคม สองห้าหกสี่ นะครับ แล้วก็ข้อสี่คือสงวนลูกค้าหนึ่งท่านต่อหนึ่งสิทธิ์สามารถใช้สิทธิ์ได้เฉพาะร้านค้าที่ร่วมรายการเท่านั้นนะครับ รายละเอียดร้านค้าจะอยู่ในแบบสอบถามนะครับ ตรงส่วนนี้ แล้วก็ข้อห้าคือว่าสิทธิ์มูลค่า สองพันห้าร้อย บาทประกอบด้วยเจาะปลายนิ้วตรวจน้ำค่าน้ำตาลนะครับ แล้วก็สองตรวจวัดมวลไขมันด้วยเครื่อง InBody นะครับ แล้วก็ข้อสาม รับคำปรึกษาจากนักกำหนดอาหารโดยทั้งหมดนี้ฟรีนะครับ ไม่มีค่าใช้จ่าย แล้วก็เว้นแต่ในกรณีหากท่านขอรับแพ็กเกจอื่นเสริม เพิ่มเติมก็คือจะต้องชำระค่าใช้จ่ายตามที่เกิดขึ้นจริงนะครับ ตรงส่วนนี้แล้วก็เป็นเงื่อนไขตัวที่ห้านะครับ เงื่อนไขตัวหกก็คือว่าระยะเวลากิจกรรมของตรวจเช็คฟรีตั้งตั้งแต่วันที่ สิบ ถึง สามสิบเอ็ด ธันวาคม สองห้าหกสี่ นะครับ แล้วก็การใช้สิทธิ์จะต้องใช้ภายใน สามสิบเอ็ด ธันวาคม มกราคม สองห้าหกห้า นั่นเองครับผม แล้วก็ตรงนี้ก็ จะมีข้อเจ็ด ข้อแปดนะครับ ก็ข้อตกลงตรงนี้ก็เดี๋ยวผมขอข้ามไปเลย แล้วก็ส่วนรายละเอียดเราก็มากรอก ข้อมูลตรงส่วนนี้นะครับ ก็จะมีคำนำหน้าครับ ก็แล้วก็เลือกเนี่ยครับคำนำหน้าชื่อนามสกุลก็ใส่ไปครับผม แล้วก็ วันเดือนปีเกิดนะครับ เบอร์โทรศัพท์ ติดต่อนะครับ แล้วก็เป็นเบอร์ ดอกจันแดงๆนี่ไม่สามารถข้ามได้นะครับ แล้วก็อีเมลครับ อีเมลตรงนี้ไม่ต้องใส่ก็ได้ครับ ถ้าท่านสะดวกนะครับ แล้วก็ช่วงอายุของท่านก็ตัวนี้ก็ติ๊กไปครับ เป็นดอกจันแดงๆก็สามารถติ๊กแล้วเสร็จแล้วเราก็กดถัดไปได้เลยครับผม มาถึงเมนูหน้าต่อมานะครับ ก็จะเป็นท่านมีโรคประจำตัวหรือไม่ ตรงนี้ก็สามารถท่านสามารถเลือกได้มากกว่าหนึ่งข้อนะครับ ตรงนี้ก็จะมีโรคความดันสูงนะครับ หรือมีระดับไขมันในเลือดสูงนะครับ โรคหัวใจ โรคเบาหวาน ไทรอยด์เป็นพิษ แล้วก็ไม่มีโรคประจำตัวตรงส่วนนี้ แล้วก็อันสุดท้ายคืออื่นๆครับ ก็คือสามารถคลิกตามความเป็นจริง คลิกเข้าไปเลยครับ มันเป็นแค่ แบบสอบถามนะครับ ตรงส่วนนี้ก็ไม่ต้องไปกลัวข้อมูลอะไรนะครับผม ตรงนี้ก็เสร็จแล้วเราก็กดถัดไปได้เลยครับผม อันนี้กรอกเพื่อจะรับ รับฟรีนะครับของหวานนะครับ ไกลเบาหวานตรงนี้ที่เป็นสี่ร้านดังนะครับ ตรงนี้ก็เดี๋ยวลองดูกันครับผม แล้วก็เมนูถัดมานะครับ ก็จะเป็นท่านมีปัจจัยเสี่ยงโรคเบาหวานดังต่อไปนี้หรือไม่นะครับ ก็จะมีให้เลือกนะครับ มีประวัติคนในครอบครัวเป็นโรคเบาหวาน ตรงนี้ก็จะมีน้ำหนักตัวมาก ตรงนี้ก็ผมขอรายละเอียด ตรงนี้ผมขอข้ามไปเลยนะครับ ก็คือสามารถติ๊กตามที่ความเป็นจริงที่ที่เป็นนะครับ ที่เป็นอยู่นะครับ ที่มีอยู่ แล้วก็ถ้าไม่มีปัจจัยเสี่ยงดังกล่าวก็ติ๊กเข้าไปครับ แล้วก็กดถัดไปครับผม แล้วก็ตัวถัดมานะครับ ท่านมีอาการดังต่อไปนี้หรือไม่ ตัวนี้ก็ท่านสามารถเลือกได้มากกว่าหนึ่งข้อนะครับ ตรงนี้ก็ ติ๊กไปได้เลย ตรงนี้ผมขอข้ามไปเลยนะครับผม ก็จะติ๊กไปแล้วก็ถัดไปครับ ส่วนสูงของท่านครับ ส่วนสูงเซนติเมตรก็ติ๊กตามความเป็นจริงครับ เท่าไหร่ก็ติ๊กไปเลยครับ แล้วก็กดถัดไปครับ แล้วก็ เมนูถัดมานะครับ โปรดระบุน้ำหนักของท่านครับ ส่วนสูงคูณหนึ่งร้อยเจ็ดสิบแปดถึงหนึ่งร้อยแปดสิบตัน อันนี้เป็นข้อแรกนะครับ แล้วก็น้ำหนักกิโล ตัวนี้เป็นตัวแดงๆไม่สามารถข้ามได้นะครับ แล้วก็ติ๊กไปเลยครับ น้ำหนักตามความเป็นจริงครับผม เพื่อจะเป็นข้อมูลนะครับ ตรงส่วนนี้ น้ำหนัก ประมาณนี้ครับ แล้วก็กดถัดไปครับผม แล้วก็ยินดีด้วยครับ จะมีข้อข้อมูลสุดท้ายครับ ยินดีด้วยคุณได้รับของหวานไกลเบาหวานนะครับ คุณเลือกร้านที่ต้องการเข้ารับบริการนะครับ ตรงนี้ก็จะมีสี่เมนูของหวานจากร้านสี่ร้านดังนะครับ ก็จะมี ตรงนี้ครับ หาที่ใกล้ๆบ้านที่เราสะดวกก็ได้ครับ ไปรับหน้าร้านตรงนี้ส่วนนี้นะครับ ก็ เดี๋ยวผมขอเป็นที่ว่าใกล้ๆผมนะครับ สามย่านมิตรทาวน์ตรงตรงนี้แล้วกันครับผม ก็คือขนมปังเนยเยิ้มครับ สูตรแป้งโฮลวีตร้าน White Story ครับ ตรงนี้ก็จะเป็นวงเล็บสาขาไว้ที่สามารถรับได้นะครับ ตรงพี่ใกล้ตรงไหนก็เลือกตรงเมนูนั้นเลยครับ เสร็จแล้วเรากดถัดไปได้เลยครับผม แล้วก็ตรงส่วนนี้ก็ เมนูถัดมานะครับ ก็คือรับเพิ่มต่อที่สองครับ โรงพยาบาลวิมุตมอบบริการตรวจเช็คฟรีครับ ตรงนี้ก็จะมีอย่างที่บอกไปครับ เป็นรายการตรวจเช็คเบาหวานนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นเจาะปลายนิ้วตรวจค่าน้ำตาลนะครับ ตรวจวัดมวลไขมันด้วยเครื่อง InBody นะครับ แล้วก็รับคำปรึกษาจากนักกำหนดอาหารนะครับ แล้วก็มูลค่า ตัวแพ็กเกจตัวนี้ก็ สองพันห้าร้อย บาทนะครับ โดยทั้งหมดนี้ฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายครับ สามารถ รับสิทธิ์ได้ตั้งแต่ วันนี้ถึง สามสิบเอ็ด ธันวาคม สองห้าหกสี่ นะแล้วก็ใช้สิทธิ์ได้ถึง สามสิบเอ็ด มกราคม สองห้าหกห้า นะครับ แล้วก็อันสุดท้ายคือคุณต้องการรับสิทธิ์ตรวจเช็คฟรีหรือไม่ ตรงนี้ก็ ถ้าต้องการรับสิทธิ์ก็กดยอมรับไป ถ้าไม่ยอมรับไม่รับสิทธิ์ก็กดไม่ยอมรับสิทธิ์ครับผม แล้วก็กดถัดไปได้เลยครับ ก็มาถึงเมนูสุดท้ายครับ เมนูสุดท้ายก็คือว่าจะ ลงก็คือคลิกส่งเมื่อเสร็จนะครับ ตรงนี้ก็กดสามารถคลิกส่งได้เลยครับ ก็เป็นอันเสร็จนะครับผม ส่วนการลงทะเบียนอขอรับสิทธิ์โปรโมชั่นเช็คความเสี่ยง เบาหวานนะครับฟรีก็คือกดที่เมนูตัวนี้นะครับ เมนูซ้ายด้านตรงกลางนี้ครับ กดเข้าไปเลยครับ ก็จะเจอลงทะเบียนรับสิทธิ์เช็คความเสี่ยงเบาหวานนะครับ ตรงนี้เช็คความเสี่ยงเบาหวานฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายนะครับ ตรงหัวข้อนี้ที่เขียนไว้แล้วก็รู้ทันเบาหวานชีวิตก็หวานยาวๆครับ ตรงนี้ก็เป็นรายละเอียดให้อ่านกันนะครับ ตรงนี้ก็เดี๋ยวผมขอข้ามไปเลยแล้วกัน ก็ จะมีรายละเอียดคร่าวๆจะตามที่เคยตามที่ผมได้แจ้งไว้ตรงช่วงก่อนคลิปนะครับผมแล้วก็กรุณาลงทะเบียนเพื่อรับสิทธิ์ตรงนี้ก็จะใส่ข้อมูลส่วนตัวไปนะครับ ชื่อนามสกุลวันเดือนปีเกิดแล้วก็เบอร์ติดต่ออีเมลเพศนะครับ ดอกจันแดงๆนี้ไม่สามารถข้ามได้นะครับ แล้วก็เลือกช่วงเวลาที่สะดวกให้ติดต่อกลับก็สามารถกดเลือกไป แล้วก็วันที่ต้องการนัดหมายก็สามารถเลือกได้ครับ แล้วก็ดอกจันตัวแดงๆนี้ดูด้วยครับ ทุกวันเสาร์อาทิตย์ช่วงเวลาเก้าโมงถึงห้าโมงนะครับ แล้วก็เวลาที่ต้องการนัดหมายก็สามารถเลือกได้ครับผม สุดท้ายก็คือสิทธิประโยชน์ที่ได้รับนะครับ ก็จะเป็นศูนย์เบาหวานไทรอยด์ต่อมควบคุมน้ำหนัก มอบโปรโมชั่นเช็คความเสี่ยงเบาหวานก็จะเป็นตามที่แจ้งไว้นะครับผมสิทธิ์นี้ก็จะถึงวันนี้ถึง สามสิบเอ็ด ธันวาคม สองห้าห้าสี่ นะครับ ใช้สิทธิ์ได้ถึง สามสิบเอ็ด มกราคม สองห้าหกห้า นะครับ แล้วก็ติ๊ก นะครับ ติ๊กอันสุดท้ายคือติ๊กข้าพเจ้านะครับ ยอมรับสิทธิ์นะครับ แล้วก็กด ลงทะเบียนได้เลยครับผม เดี๋ยวสักครู่นะครับ กดยอมรับสิทธิ์แล้วก็กดสีเขียวลงทะเบียนรับสิทธิ์นะครับ ก็จะเป็นอันเสร็จนะครับผม คลิปนี้ก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์นะครับพี่ๆ ขอบคุณครับที่ติดตามกันจนจบนะครับผม ก็อย่าลืมกด ซับสไครบ์ กดกระดิ่งติดตามกันด้วยครับ เพื่อเป็นกำลังใจกันนะครับผม ผมจะทำนำคลิปที่มีประโยชน์นำเสนอกันต่อไปครับสำหรับวันนี้ก็ขอบคุณมากนะครับ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ